ลองเบิ้ลเครื่องหน่อยครับ อ๋อจะมาหาปลายใส่ให้มันดูสวยๆครับอันนี้เป็นท่อเดิมต่อปลายนี่ที่เลือกไว้ก็จะมี FGK ทั้งสองใบพวกโตต้าเนี่ยปลายท่อมันออกด้านขวานะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันว่าไหนจะแมทช์กับคันนี้ ก้าวมายังเดิมอยู่เลยนะครับ เบิ้ลเลย ลูกนี้น่าจะเบากว่าหน่อย ไม่หนีกัน
ไม่หนีกัน
นานแล้ว
นี่เหรอ
เอาสักนิดก่อนดิ ยิงนานเลย
นั่นเลย เสียงนุ่มๆเลยครับ จัดทรงออกมาทรงดีอยู่ พร้อมไปลุย